ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษา กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้จะพาไปรู้จักกับระบบกู้ยืมรูปแบบใหม่ นั่นคือระบบ ดี เอส แอล สำหรับการกู้ยืมกยศ สองพันยี่สิบเอ็ด
สวัสดีครับ กระผมนายฮัมดันต่อสาตูหรือดัชชี่ ยินดีต้อนรับสู่กิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษากองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี สำหรับวันนี้พี่ดัชชี่จะพาน้องๆลูกสงขลานครินทร์ไปรู้จักกับการบริการที่ยอดฮิตจากกองพัฒนานักศึกษา นั่นก็คือบริการให้กู้ยืมกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ประกอบไปด้วยกยศ กรอ กองทุนมุ่งส่งเสริมพิเศษ กองทุนเรียนดี เราไปรู้จักกับการบริการนี้กันเลยครับ
บริการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา เป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นเพื่อให้โอกาสทางการศึกษาแก่นักเรียน นักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อที่จะศึกษาในสาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลัก หรือศึกษาในสาขาวิชาที่กองทุนมุ่งเน้นส่งเสริมเป็นพิเศษ โดยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี มีบุคลากรผู้ดูแลกองทุนสังกัดงานทุนการศึกษาและส่งเสริมทักษะอาชีพ กองพัฒนานักศึกษา มอ ปัตตานี ให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาดังนี้ พี่วิ นันทิยากลิ่นสมหวัง และพี่แอร์ อิสมาแอร์เดย์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะการกู้ยืม ดังนี้ หนึ่ง ยกเลิกระบบ e-Student Loan เปลี่ยนมาใช้ระบบ ดี เอส แอล สอง การสมัครขอกู้ยืม ยื่นกู้ผ่านมือถือด้วยแอปกยศ Connect และ สาม ยกเลิกใบสมัครขอกู้ยืมที่ใช้กระดาษ เปลี่ยนเป็นอัปโหลดไฟล์เอกสารผ่านแอปมือถือ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีบริการให้กู้ยืมเงิน สี่ ลักษณะ ดังนี้ การกู้ยืมลักษณะที่หนึ่ง กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกยศ โดยมีคุณสมบัติดังนี้ ต้องเป็นผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ รายได้ครอบครัวไม่เกิน สามแสนหกหมื่น บาทต่อปี ให้กู้ยืมค่าเล่าเรียนและค่าครองชีพ อายุไม่เกิน สามสิบ ปี มีผลการเรียนดี และทำกิจกรรมจิตอาสา สิบแปด ชั่วโมงต่อภาคการศึกษา ระยะเวลาการชำระหนี้ ระยะเวลาผ่อนชำระหนี้ สิบห้า ปี ระยะเวลาปลอดหนี้ สอง ปี และอัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ การกู้ยืมลักษณะที่สอง กองทุนเงินให้กู้ยืมที่ผูกกับรายได้ในอนาคต หรือ กรอ โดยมีคุณสมบัติดังนี้ ศึกษาในสาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลัก ซึ่งมีความชัดเจนในการผลิตกำลังคน และมีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ และอยู่ในสาขาวิชาที่กองทุนกำหนดตามประกาศ ให้กู้ยืมค่าเล่าเรียนและค่าครองชีพ ในกรณีรายได้ที่ครอบครัวเกิน สามแสนหกหมื่น บาทต่อปี จะสามารถกู้ได้เฉพาะค่าเล่าเรียนเท่านั้น อายุไม่เกิน สามสิบ ปี มีผลการเรียนดี และทำกิจกรรมจิตอาสา สิบแปด ชั่วโมงต่อภาคการศึกษา ระยะเวลาการชำระหนี้ ระยะเวลาผ่อนชำระหนี้ สิบห้า ปี ระยะเวลาปลอดหนี้ สอง ปี และอัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ การกู้ยืมลักษณะที่สาม กองทุนมุ่งส่งเสริมพิเศษ โดยมีคุณสมบัติดังนี้ ศึกษาในสาขาวิชาขาดแคลน หรือสาขาวิชาที่กองทุนมุ่งส่งเสริมพิเศษ ตามประกาศคณะกรรมการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา โดยเป็นสาขาวิชาที่เป็นการรักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของชาติ ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทยและท้องถิ่น กู้ยืมค่าเล่าเรียนและค่าครองชีพ กรณีรายได้ครอบครัวเกิน สามแสนหกหมื่น บาทต่อปี จะสามารถกู้ได้เฉพาะค่าเล่าเรียนเท่านั้น อายุไม่เกิน สามสิบ ปี มีผลการเรียนดี และทำกิจกรรมจิตอาสา สิบแปด ชั่วโมงต่อภาคการศึกษา ระยะเวลาการชำระหนี้ ระยะเวลาผ่อนชำระหนี้ สิบห้า ปี ระยะเวลาปลอดหนี้ สอง ปี และอัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ การกู้ยืมลักษณะที่สี่ เรียนดี สร้างความเป็นเลิศ สำหรับผู้กู้ยืมในระดับปริญญาโท ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่มีสาขาวิชาที่ได้รับการพิจารณาให้กู้ยืม เนื่องจากไม่มีสาขาวิชาที่เชื่อมโยงกับ สิบ อุตสาหกรรมเป้าหมาย และ สาม โครงสร้างพื้นฐาน รวมทั้งสาขาวิชาด้านวิทยาศาสตร์กายภาพ โดยมีคุณสมบัติดังนี้ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีด้วย จี พี เอ ไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ เป็นผู้ปฏิบัติงานหรือรับเงินเดือนประจำหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนในลักษณะเต็มเวลาหรือไม่ก็ได้ กู้ยืมค่าเล่าเรียนและค่าครองชีพ กรณีรายได้ครอบครัวเกิน สามแสนหกหมื่น บาทต่อปี จะสามารถกู้ได้เฉพาะค่าเล่าเรียนเท่านั้น อายุไม่เกิน สามสิบห้า ปี และมีผลการเรียนดี ระยะเวลาการชำระหนี้ ระยะเวลาผ่อนชำระหนี้ สิบ ปี ระยะเวลาปลอดหนี้ หนึ่ง ปี และอัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากผ่านเกณฑ์พิจารณา ทางระบบจะทำการเลือกกองทุนที่เหมาะสมให้กับนักศึกษาโดยอัตโนมัติ และเมื่อได้รับการยืนยันให้เป็นนักศึกษาเงินกู้เต็มตัวแล้ว นักศึกษาจะต้องทำกิจกรรมจิตอาสาอย่างต่อเนื่องตามเงื่อนไขดังนี้ เงื่อนไขการกู้ยืมเงินจากกองทุน กำหนดให้นักศึกษาทำกิจกรรมจิตอาสา นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง เทอมหนึ่ง ทำกิจกรรมจิตอาสา หนึ่ง กิจกรรม ไม่กำหนดชั่วโมง นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง เทอมสอง ถึงนักศึกษาชั้นปีที่ห้า ทำกิจกรรมจิตอาสา เทอมละ สิบแปด ชั่วโมง หรือปีการศึกษาละ สามสิบหก ชั่วโมง หากไม่ปฏิบัติกิจกรรมจิตอาสา เงินกู้ยืมจะไม่ผ่านเกณฑ์ และโดนตัดสิทธิ์ทันที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยกเว้นการตรวจกิจกรรมจิตอาสา หนึ่ง ปีการศึกษา เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
หลังจากที่ได้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงระบบในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาเรียนรู้วิธีการเข้าสู่ระบบ Digital Student Loan Fund System หรือเรียกสั้นๆว่าระบบ ดี เอส แอล ค่ะ การยื่นกู้มี สอง วิธี คือ หนึ่ง ยื่นกู้ผ่านมือถือด้วยแอปพลิเคชันกยศ Connect สอง ยื่นกู้ผ่านคอมพิวเตอร์ด้วยระบบ ดี เอส แอล ตัวอย่างนี้เป็นขั้นตอนการเข้าสู่ระบบ ดี เอส แอล ค่ะ สามารถเข้าใช้งานระบบ ดี เอส แอล ด้วยเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สตีวเดนท์โลน ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช โดยเลือกระบบการให้กู้ยืม เลือกนักเรียนนักศึกษา เลือกระบบ ดี เอส แอล กรอกรหัสผ่านในการเข้าใช้ระบบ กรอกเลขประจำตัวประชาชน ขั้นตอนถัดมาคือขั้นตอนการยื่นกู้ ปรากฏข้อมูลและประวัติของผู้ยื่นกู้ กรอกลำดับการศึกษา เลือกปริญญา จังหวัดที่อยู่อาศัย เลือกมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เลือกคณะที่เราสังกัด เลือกชั้นปีที่จะกู้ยืม กรอกรหัสนักศึกษา กดปุ่มถัดไป กรอกจำนวนพี่น้องไม่รวมผู้กู้ยืม กดคำว่าใช่ทุกข้อเลยนะคะ กรอกข้อมูลอาชีพของนักศึกษา เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็กดปุ่มถัดไป ต่อมาจะเป็นข้อมูลของผู้ปกครอง ในกรณีที่เป็นบุคคลอื่นที่ไม่ใช่พ่อแม่อุปการะ สามารถกดปุ่มเพิ่มบุคคลอื่นได้เลยค่ะ กดปุ่มถัดไป อย่าลืมตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องด้วยนะคะ กดยอมรับรับรองข้อมูลการยื่นกู้ ขั้นตอนการกรอกข้อมูลเป็นอันเสร็จสิ้น เก็บเอกสารและเขียนเอกสารให้ชัดเจนตามประกาศ แนบเอกสารทั้งหมดที่เตรียมไว้ ขั้นตอนแรก แนบไฟล์หนังสือยินยอมและสำเนาบัตรประชาชน ต่อมาแนบเอกสารประกอบการพิจารณาของบิดามารดา ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญอย่างมาก ก่อนทำสัญญา นักศึกษาควรเตรียมเอกสารให้เรียบร้อย กดยอมรับรับรองข้อมูลการยื่นกู้ กดยืนยันเอกสาร ขั้นตอนการยื่นกู้กยศเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ
หลังจากที่ได้ทราบถึงวิธีการเข้าสู่ระบบยื่นกู้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code เพื่อวัดความรู้ก่อนการเข้าสู่กระบวนการกู้ยืมด้วยนะคะ
สามารถติดต่อกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาได้ที่ งานทุนการศึกษาและส่งเสริมทักษะอาชีพ กองพัฒนานักศึกษา อาคาร เอ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี โทร ศูนย์ เจ็ด สาม สาม หนึ่ง สาม เก้า สาม ศูนย์ ต่อ หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ เพจ เฟซบุ๊ก กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา มอ ปัตตานี